ครับ สวัสดี แฟนเพจแฟนกลุ่ม Facebook Pithak maithong ช่างtuayเซอร์วิสนะครับ นี่ก็เช่นเคย ทุกๆขึ้น15ค่ำ ก็นำสีผึ้งหลวงปู่มาไหว้กลางแจ้งรับพลังวิเศษพลังแสงจันทร์นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสบอกกล่าวครูบาอาจารย์ในวันออกพรรษานะครับ วันนี้ตรงกับวันออกพรรษา ถือโอกาสบอกกล่าวนิมนต์ ครูบาอาจารย์ ออกพรรษานะครับวันนี้ นำมาให้ชม สีผึ้งที่ บูชาติดตัวห้อยคอ มีทั้งของตัวเองที่พกติดตัวและของลูก ที่ ติดตัวนะครับก็เอาออกมาไหว้กลางแจ้งรับพลังวิเศษ นี่ก็เป็น ชุด ยุคต้น แล้วก็ยุค ปัจจุบันที่ เสกใหม่ จากหลวงตาทกนะครับที่เป็นตลับทองทอง จากวัดนะครับ ตลับหัวใจ ช้างน้อยนี่ก็ล้นไม่หยุดนะครับ ตลอด อุ้ย ให้ชมให้ดู มหาเวทขุขันธ์นะครับมีอาจารย์อุ่ม อยู่ข้างหลังหน้าก็จะเป็นหลวงปู่โป๊ะ เอ้า มายังไงครับเนี่ย <laughs> เอามาวางแป๊บเดียวครับ <laughs> หอยทากไต่ขึ้นมาแล้ว ก็ขออาราธนาบารมี หลวงปู่โป๊ะเขมิโย พระครูปิยะเขมิคุณ โปรดจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว รวมทั้งกัลยาณมิตรนะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ โอมปิยะเขมิโยเมตตาคุณังอรหังเมตตานะชาลิติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ช่างถวยเซอร์วิส 0841261235 ดูนะครับเปลวเทียน สว่างโชติช่วง